ไปแลบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่กันบ้างนะครับมีการแต่งชุดดำนะครับอ่าแล้วก็นักเรียนนะครับไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตที่การรถบัสไฟไหม้สถานศึกษานั่นเองนะครับนะและแต่ว่าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่นะครับนางสาวสิรินาถอารีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่พร้อมด้วยข้าราชการบุคลากรนะครับนะแปดสิบแปดคนตัวแทนครูนักเรียนโรงเรียนอุตรกิจส่วนหนึ่งนะครับรวมยื่นไว้นิ่งไว้อาลัยนะครับกับผู้เสียชีวิตจากการไฟไหม้รถบัสนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็โรงเรียนวัดเข้าพระยาสังฆารามพร้อมทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาทั่วประเทศเลยแต่ว่านี่ก็ทำนะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
อืมค่ะ ค่ะทางด้านนางสาวสินีนานอารีท่านก็บอกว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นักเรียนและครูผู้มีคุณคุณค่ารวม ยี่สิบสาม ชีวิตจากไปค่ะซึ่งเป็นการสูญเสียที่ไม่อาจทดแทนได้และก็ขอให้ทุกภาคส่วนรวมกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกต่อไปโดยขณะนี้ค่ะก็ได้มีการยกเลิกอนุญาตโรงเรียนต่างๆนะคะในสังกัดที่จะนำนักเรียนไปทัศนศึกษานอกพื้นที่บางโรงค่ะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนสถานที่เพื่อความเหมาะสมและปลอดภัยสำหรับนำนักเรียนไปแข่งขันทางวิชาการในต่างจังหวัดก็ยังคงที่จะสามารถนำดำเนินการได้นะแต่ต้องมีมาตรฐานในการตรวจสอบด้านความปลอดภัยของรถโดยสารที่จะนำไปด้วยค่ะ
ครับทางด้านของนายธิวัฒน์ปมไล่นะครับคุณทุกยศกระบี่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพรถนักเรียนของโรงเรียนอิสรานุสรณ์นะครับสถานศึกษาเอกชนอำเภอเมืองกระบี่นะครับตรวจสอบสภาพความพร้อมของตัวรถอุปกรณ์ดับเพลิงประตูฉุกเฉินล้อย่างคอนทุบกระจกนะครับเข็มขัดนิรภัยเบาะหนังโดยสารระบบปิดเปิดประตูนะครับพบว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเพื่อความปลอดภัยเกิดเหตุฉุกเฉินขณะนี้นะครับก็แจ้งผู้ประกอบการรถโดยสารนะครับติดตั้งแก๊สทั้งแก๊ส เอ็น จี วี เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงต้องจดทะเบียนขนส่งกระบี่นะ
ค่ะ
จำนวนสิบเอ็ดคันนะครับเป็นรถตู้โดยสารประจำทางกระบี่หาดใหญ่นะครับให้นำเข้ากวดสภาพที่ขนส่งจังหวัดกระบี่ส่วนมาตรการกวดความสภาพรถนะครับคุณครับ รถโดยสารประจำทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเข้มงวดมาต่อเนื่องอยู่แล้วสถานีสถานีขนส่งกระบี่นะครับจุด checkpoint ตามเส้นทางสายหลักต่างๆด้วยนะครับนะ
อืมค่ะ
ตอนนี้ต้องเข้มข้นกันจริงๆและ
ใช่ค่ะเพราะว่าถือเป็นการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้